บอกแล้วว่าเดี๋ยวมาแน่มาแน่ๆฮะ เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้าครับมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันว่าในมุมมองของรัฐศาสตร์เนี่ยเขามองการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วชื่นอกชื่นใจแค่ไหนที่ได้เห็นประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับ
ไปเล่นข้างนอกกัน ไปเถอะนะ
ยังไงก็ไม่ไปเพราะชิรู้ว่าไม่มีที่ไหนเย็นใจเท่าที่บ้าน Mitsubishi Heavy Duty มีแผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เปิดได้ทั้งวันสุขภาพดีทั้งบ้าน
มองหาแอร์มองหาโอชิ
ทำนาก็ดีมั่งไม่ดีมั่ง
ก็มันก็รู้สึกลำบากค่ะ
ปีไหนแรงก็ไม่ค่อยได้
ทำมาก็มีล้มลุกคลุกคลาน
เหนื่อยค่ะเบื่อท้อ
เราขายได้แค่ไหนมันก็จะจบกันแค่นั้น
ชาวนานะทำนาก็อยากได้ราคาสูง
ที่ทั้งทำก็เพราะว่ามีลูกเนาะอยากให้ลูกเรียนสูงต้องเก็บเงินไว้เยอะค่ะ
พอมีประกันรายได้ข้าวเข้ามาเราก็เริ่มมีกำลังใจทำขึ้นมาแล้ว
เราไปขายได้ไม่เต็มราคาเราก็จะไปได้เงินส่วนต่างที่รัฐบาลชดเชยให้
ก็ยังพอได้ซื้อข้าวปลูกปรับปรุงพันธุ์ข้าวที่เรามีอยู่
ก็มาใช้จ่ายในครอบครัว
ส่งลูกเรียนบ้างที่เหลือก็เก็บไว้ต่อทุนรอบหน้าค่ะ
เขาก็บ่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครเกษตรกรเขาก็พอลืมตาอ้าปากได้
ขอบคุณไปยังรัฐบาลนะครับที่ทำโครงการประกันรายได้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณรัฐบาลหลายๆเด้อ
โครงการประกันรายได้เป็นหลักประกันชีวิตชาวนาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน